สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ผมพ่อคิวพาชิมครับ วันนี้จะพามาชิมนี่ครับเป็น ตับหวานครับผม ผมไม่ได้กินนานเลยเนาะ น่าอร่อยมาก เดี๋ยวเรามากินกันเลยครับผม แซ่บ อืม เสียดายผักน้อยไปฮะแซ่บมาก โอเคครับผมโหตับหวาน เผ็ดมากๆแซ่บมากครับผมแต่เสียดายเนาะผักน้อยไปนิดนึง ก็แต่ก็ ใช้ได้เลยก็ขอบคุณเพื่อนๆนะที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมพ่อคิวครับผมวันนี้พ่อคิวลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ